น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ล่าสุดค่ะ บอสนกพงศกรแสนปากดี โพสต์แบบนี้ถึงลูกสาวหลังจากได้มีการไปถ่าย MV ที่ธาตุพนมนั่นเองค่ะ เป็นเพลงใหม่ของอาอายสุรพรเนาะ เป็นเพลงที่ 4 แล้วสำหรับเพลงลำโขงบอกกันฮัก จากนักแต่งเพลงนะคะ อาจารย์นั่นคืออาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ค่ะ เป็นคนแต่งเพลงในครั้งนี้เนาะ และทีนี้ล่าสุดค่ะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า มันบังเอิญบังเอิญพี่น้องคะ อ๊ะอาย สกุณาภรณ์เป็นไข้พี่น้องคะ เป็นไข้เป็นหวัดในมื้อสิถ่าย และบอสนกพงศกรแสนปากดีออกมาโพสต์แบบนี้เลยถึงลูกสาวพี่น้องคะ เราเชื่อว่านะคะแฟนคลับทุกคนคงจะฟังกันทุกคนแล้วค่ะสำหรับโพสต์นี้ เพราะว่าเป็นโพสต์ที่การตอบรับเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ การกดแชร์ การคอมเมนต์ คือโอ้โห แตกแตนพี่น้องคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นโพสต์นี้นะคะ จากบอสนกพงศกรแสนปากดีที่ได้เอารูปอีหล่าลงเป็นรูปนี้เลยค่ะพี่น้อง ที่กำลังจะถ่าย MV เป็นเพลงที่ 4 ของอีหล่าแล้ว ลำโขงบอกกันฮัก บอสนกค่ะบอกว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ความอดทนคือสมบัติของศิลปินนะลูก ลูกจ๋าคือศิลปินตัวน้อยๆ ลูกนกตัวน้อยๆ ที่พร้อมบินท่องเวหากำลังใจนะครับลูก เพลงจะดังก็แบบนี้แหละ คนก็ไม่สบาย แต่อดทนมากๆเลย เก่งหลาย อ๊ะอาย สกุณาภรณ์ ลูกสาวบอสนกพงศกร พี่น้อง ถึงจะเป็นคำพูดที่สั้นๆ แต่มันสื่อหลายความหมายอย่างมาก กับการที่เป็นอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ แล้วก็เป็นลูกพ่อนกที่โอ้โห เป็นเด็กคนนี้ที่พ่อจ๋าคอยติดปีกไว้ให้เนาะ ในการที่จะไปท่องเวหา ในการที่จะเจริญเติบโตไปข้างหน้าด้วยตัวเองในครั้งนี้ แล้วก็ทุกคนจะรู้กันเนาะว่าโอ้โห อ๊ะอาย สกุณาภรณ์ไม่ธรรมดาในการทำอะไรก็ตามแต่ เหมือนกับไปอัดเพลงเนี่ย ก็ทำมาได้ดี ดีมาก ทุกคนต่างบอกว่าทำไมน้องเก่งจัง เก่งจัง อ๊ะอาย สกุณาภรณ์ แล้วก็มาล่าสุดนี้วันที่ 7 นี้เนาะ ได้มา MV ลำโขงบอกกันฮัก แฟนคลับก็ตามไปเบิ่งพี่น้องค่ะ ลางคนอยู่ไกลเนาะ ก็ตามไปเบิ่ง ตามไปกำลังใจอีหล่า สุดท้ายก็ทำออกมาได้ดีมากกับการถ่าย MV ในครั้งนี้ ก็ต้องขอบคุณเด็กคนนี้ด้วยที่เก่ง แล้วก็ขอบคุณทางบอสนกยานุที่คอยผลักดันให้อีหล่า คอยแบบว่าสร้างชื่อเสียงให้น้องเนาะ ในการที่ทำทุกๆอย่างนั่นเองค่ะ ถือว่าเก่งมากๆเลยสำหรับอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณย่าเนาะที่คอยพะงบพะงมพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ ที่คอยให้เด็กคนนี้นะคะ เติบโตอย่างมีความสุข เติบโตมาอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองเนาะ พี่น้องคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องราวที่บอสนกพูดถูกมาก การที่ว่าจะเป็นคนดังเนาะ มันก็ต้องเจออะไรหลากหลายแหละ การที่เราจะเป็นคนดัง เป็นคนที่คนให้การตอบรับ เป็นคนที่แบบว่ามีชื่อเสียงน่ะ ก็ต้องแบบมีเรื่องราวสิแหละ ในการที่ว่า อ่ะ เป็นไข้ก็อดทนนะลูก ไม่สบายก็อดทนนะลูก ในการที่จะทำอะไรก็ตามแต่ เพราะว่าทุกอย่างนะคะ มันเพิ่นตั้งไว้แล้วเนาะ เพิ่นตั้ง เหมือนกับว่าล็อกงานไว้แล้วอะ แต่ละงานต้องไปนี่ต้องไปนี่นะ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ นอกจากจะเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ นั่นเองค่ะ แล้วทีนี้แฟนคลับบางคนว่า โอ๊ย อีหล่าน่ารักแฮงลูก แล้วก็บอสนกนะคะ ออกมาคอมเมนต์ตอบกับโพสต์ตัวเองค่ะ บอกว่าเป็นหวัดกันหมด โดนฝุ่น 2 วัน ขนาดพ่อก็ยังสิเป็นแล้ว แต่นางสู้มากครับ ไม่งอแงเหมือนเดิม เก่งขึ้นหลายศิลปินน้อย พี่น้องค่ะ เอ้ย เป็นจั่งใดสำหรับอีหล่า อีหล่าของแม่ๆทุกคนที่ใครก็ตามแต่ โอ้โห บอกเลยว่าคนเก่ง สู้ๆนะครับ อนาคตโด่งดัง เพราะหนูมีความอดทนและรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองไม่งอแง ขอให้เพลงนี้ปังๆ 100 ล้านวิวนะลูก นะ ก็ต้องรอลุ้นกันค่ะ เพราะแฟนคลับบางคนก็ตั้งหน้าตารอที่จะว่า 1 วัน 1 ล้านวิวให้อีหล่าเนาะ บางคนก็โอ้โห พร้อมปั่นมากค่ะ บอสรีบลงเลยค่ะ ก็ต้องรอชมกันนั่นเองค่ะ อีกไม่นานพี่น้องคะ เพิ่นตัด MV คราวเดียว ได้ฟังแน่นอนนะคะ สำหรับเพลงลำโขงบ่กั้นฮัก เก่งมากอีหล่า ลูกสาวพ่อจ๋าเก่งมาก สู้ๆนะคะ แม่ๆรอปั่นวิวให้อยู่ค่ะ เก่งได้พ่อจ๋าเลยนะนาคีน้อย ไม่เหนื่อยไม่ว่าร้อนสู้ได้ทุกสถานการณ์ เพราะเขาคือลูกนกพงศกร ไม่เคยท้อต่อสิ่งใดๆ ขอให้เพลงของหนูนั้นดังๆปังนะคะลูก โอ้ย แฟนคลับแต่ละคนบอกดีบางอย่างค่ะพี่น้องเอ้ย เก่งได้พ่อเพิ่นแหละ ความอดทนเป็นเลิศ ปังๆเด้ออีหล่า นี่ค่ะพี่น้องเอ้ย ยายบัวบอกว่า น้องอาอายเก่งมากค่ะแม่ FC รอปั่นวิวนะคะหนู พ่อจ๋ากับย่านกก็คือ ดูแลหลานได้ดีมากๆเลย เก่งเหมือนพ่อนกเนี่ย แล้วทีนี้ค่ะ มาส่องเฟซอายสุนทรบ้างก็คือ นี่ค่ะพี่น้องคะ แจกความสดใสให้กับแฟนๆคลับที่ได้เข้ามาดู ที่ได้เข้ามารับชมว่า เออเนี่ย ทำการลิปซิงค์เพลงเนาะพี่น้องเนาะ และแฟนคลับให้การตอบรับเป็นอย่างมากว่า เอ้ย ตาฮักแท้อีหล่า แล้วก็ประมาณช่วงตี 5 ตี 5 ตี 5 วันนี้อะพี่น้องคะ ตี 5 วันนี้ น้องบอกว่ายังไม่ถ่าย MV เลย เป็นไข้แล้ว แฟนคลับก็โอ้โห หายไวๆนะคะลูก เนี่ย ยังไม่เริ่มถ่าย ก็คือแบบดูหน้าน้องก็ออกเลยเนาะ ในการที่ว่าไม่สบายเหมือนกับสาวพลอยอย่างไรพี่น้องคะ ก็บ่สบายคือกัน แต่ก็อยากนำข่าวคราวของน้องนะคะ มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะ ว่าใครนะคะ แบบเห็นโมเมนต์นี้แล้วรู้สึกเป็นยังไง น่ารักเหมือนที่เราพูดมาไหมในการที่พ่อกับลูกคู่นี้นั่นเองค่ะ โอ้ย ทำร่างกายให้อบอุ่นนะคะลูก กินยาแล้วก็พักผ่อนสักหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้น อากาศหนาวมาก หนูมียาพักผ่อนนะคะ เป็นไข้กะทันหัน ให้ยาดูภาพไปหาหมอฉีดยาก่อนเด้อลูก พี่ดนบอกว่า สู้ๆนะคะ อีหล่าว่ารักพี่จ๋า อีหล่าบอก พี่น้องคะ ใครว่างๆแนะนำค่ะ ไปอ่านโพสต์ ไปอ่านคอมเมนต์ใต้โพสต์อายสุนทร คนจะมีความสุขอย่างมากถ้าใครได้อ่าน เพราะว่าแต่ละคน FC เนาะก็คือแบบพูดดี พูดดีทุกๆอย่าง ก็นี่นะคะพี่น้องค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากเลยสำหรับวันนี้เนาะ ยังไงก็อย่าลืมค่ะพี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ